หน้าหนาวแล้วครับ เตรียมตัวออกทริปกัน วันนี้จะมาติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับรถเดินทางทัวริ่ง กับ Honda CT125 ครับ ติดตั้งกล่องหลัง เดี๋ยวจะไปดูกันครับในคลิปว่าสำหรับการติดตั้งเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โอเค เริ่มต้นจากวางกล่องหลังเพื่อดูมุมระยะ ของกล่องครับ ตัวนี้เป็นกล่อง 55 ลิตรครับ ถ้าสังเกตดูก็จะพอดีกับถาดท้ายของตัว CT125 ครับ อันดับแรกเราวางถาดหามุมครับ จัดมุมดีๆ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมครับสำหรับยึดแหลกท้ายของเรากับถาดท้ายของตัวรถนะครับ Honda CT125 มีรูน็อตเบอร์ 10 ไว้ให้พอดีครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาติดกับตัวถาดท้ายเลยครับผมสำหรับการยึดน็อตรถผมจะมีอยู่ 3 จุดครับ เป็นจุดตรงกลาง 2 จุด แล้วก็จุดท้ายอีก 1 จุดครับ สำหรับจุดท้ายใช้ตัวน็อตยาวแล้วก็ตะขอเกี่ยวครับ ทำการ ขันสกรูลงไปครับ เราจะยึดสกรูหลวมๆครับ พอที่ได้ขยับหามุมได้อีกเล็กน้อยครับ ลองมาดู มุมจากทางด้านท้ายครับ จะได้เห็นชัดเจนว่าอยู่ตรงกลางของตัวถาดท้ายหรือเปล่าครับ พอมันได้มุมพอดีแล้วก็เริ่มขันสกรูให้มันแน่นได้เลยครับผม ก็หลังจากขันสกรูเสร็จทั้ง 3 ตัวครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็ยกถาดมาใส่ได้เลย เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ กล่องท้ายครับสำหรับรถ CT125 คันนี้ครับ ก็สำหรับทริป ในช่วงหน้าหนาวนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับ โอเค ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ